ของเราสามสามสิบสองอัน
ไม่ตรง ตรงที่มันเขียนว่ารางวัลน่ะเองเองออกมาก่อนเราเล่นไม่ได้ เองเองออกมาก่อน
แป๊บเราจะเตรียมอาหาร อาหารมื้อ
อาหารชื่อจูดี้แมน
เอง เองเคเอ้ยเองใช่คลาสทำอาหารมันคือคลาสอะไรอะเอง
เร็ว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 
คลาสไหนจะออกมา
มันคือคัส
เอ้ย เองออกมา เองกดออกจากแมปอะ
เรากดออกแล้ว ออกเลย แล้วอยากเล่นออกกำลังกายนั้นเหมือนเดิมอ่ะ
เราอยากเล่นเก้าเก้าคืนอะเราจะทำคลิปด้วย
แล้วก็จะแล้วก็เหมือนกันเลยเลยอยากทำคลิปกับเอง
เราจะ โอเคเรากำลังอัดคลิปอยู่ตอนนี้ ตีแล้วว่าเราจะซื้อคลาส
คาร์ดเหรอ
อ่ะฮะ
อันแล้วเข้าเลย
เองว่าเราจะเอาคลาสทำอาหารดีไหมอ่ะ
น่าจะ ได้นะ
โอเค
ถือว่ามีเพชรของเรามีเพชรสามสีเพราะว่า
ของเราเหลือเพชร
รู้ว่า
อ่าของเราเหลือเพชรสิบหก ของเรายังไม่ได้ใส่คลาสเลย ใส่สิครับ
เออ เดี๋ยวนะเราลืมไปนะ
เฮ้ยนี่ไงเองเรามีคลาสแล้วเย้ไปแล้ว
เหลือเพชรเท่าไหร่ละ
เราเหลือเพชรสิบหกอัน จริง เราเรากดตรงที่มันเป็นรูปเหรียญทองอ่ะ
อืม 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 อืม
ไฮทีเองอยู่ปะเนี่ย
เราอยู่
เฮ้ยไก่เข้าไปได้
ไม่เราเล่นกันสองคนกับตีนะ
พาคินล่ะ ไปเล่นแมปอะไรพาคินเข้ามาละ ล้อเล่นกันสามคน
เฮ้ยเดี๋ยวไม่สร้างดีกว่าเดี๋ยวมันมีคนแย่ง
เดี๋ยวขอ เราขอเปลี่ยน
มันมีคนแย่งเนาะไพคินเอ้ยเนาะตีเนาะเดี๋ยวมันมีคนแย่ง
ขอเปลี่ยนคัส
พาคินเองเอ็งเปลี่ยนคลาสเป็นเป็นนักวางกับดักดิ
ที่
มันจะได้มันจะได้
ให้อัปเดตกับดัก
เฮ้ย เอ็งเอ็งเข้าตามเรามา
เราไม่เล่นแล้วนะ
โอเคงั้นเราเล่นกันสองคน เอ็งกระโดดเลยนะ
โอ้ย
เฮ้ยเราเผลอกดออกอ่ะ เย่ได้แล้วไว้แย่งไม่ทันเข้าไม่ทัน
โอ้ย เอ็งฝีมือไวนะเนี่ย
อืมใช่เราฝีมือไวเอ็งก็ไว
แล้วก็ไวอะ
อือฮึ ต้องนับถือเลยพาคีนเองจะเล่นอะไรอ่ะ
เอ้าพาคินไม่อยู่แล้ว
งั้นเราก็อยู่กันสองคนเนาะ
อืม
ไม่เป็นไร เรามีคลาสเรามีคลาสทำอาหาร แล้วตีเนาะ
เอ็งเอ็งเป็นเชฟเอ็งเป็นเชฟทำอาหารนะและและเราจะเตรียมจานอันนี้ไว้ให้ไอ้พวกฝูงพวกนี้มากิน
ถ้าเกิดเราไม่ทำได้ไหมมันก็จะไม่ได้เพชรใช่ไหม
ใช่แล้วมันจะมันจะได้อาวุธมันถ้ามันจะทิ้งอาวุธเอ้ยมันมันจะทิ้งอาวุธไว้ตรงเนี้ย แล้วพวกเรามาแล้วพวกเราจะได้มาเอาอาวุธโคตรแรงอ่ะ
มันจะทิ้งอาวุธไว้ให้ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยอัปเดตครั้งนี้แจ๋วว่ะขอบคุณมากผู้สร้างอย่าเพิ่งเอาออกไปนะ ขอขอเติมเพชรก่อน แม่เพชรในเกมมัน มันไม่ได้เสียตังค์แต่ว่า มันต้องทำมันต้องทำภารกิจในเกมแล้วก็หา
ทำภารกิจให้หมดอ่ะ มันมีมันมีภารกิจฆ่าตัวตายด้วยนะ
ภารกิจบ้าปะเนี่ย เราว่า
ภารกิจ มัน
เอาจริงภารกิจนี้เราว่าไม่ work อ่ะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลย
เราว่า แข่งจะฆ่าตัวตายกับเราปะ
ไม่อะไม่อยากฆ่าตัวตาย
โอเค
ฆ่าตัวตายมันคือต้องให้คนมาชุบใช่ไหมเนี่ย
ไม่มันไม่ได้ให้คนมาชุบมันมันให้มาฆ่า
มันให้ฆ่าเหรอ อ๋อเอ็งช่วยสอนเราหน่อยไหมกับคลาสนี้คือคลาสทำอาหารอ่ะ เอ้า
นี่ไงเราได้แล้วเราได้แล้วนี่ไง รูปดาวปรากฏขึ้นมาเลย
ได้ เอ้ยเราว่าเราทำบ้างดีกว่าฆ่าตัวตายอ่ะ
เปิดเป็นดาว
เราทำบ้าง อ่ะเมื่อกี้เราบอกไม่ทำแต่เราทำมา <laughs>
ได้ยัง
เฮ้ยเราได้แล้วไอ้ของเรายังไม่ได้อ่ะ
วันนั้น เราเห็นเราเห็นของของเราปรากฏอยู่นะ
ของเรามันขึ้นว่าเหรียญตา เหรียญตา
นั่นแหละ เหรียญตามันก็ขึ้นแบบนั้นแหละเองก็ออกเข้าใหม่
เรา เราเองไม่เล่นใหม่อ่ะ
ไม่เล่นใหม่หรอกเราเราเราจะ เราจะออกเข้าใหม่ แล้วก็เราจะดูเราจะดูอันนั้น ว่ามันได้อะ
เดี๋ยวเราขอ reset ก่อนเราเราเผื่อกดออก
มาแล้วเราเจอภารกิจแล้วได้ภารกิจมา เออนี่ ไงเราได้แล้ว เราได้เพชรมาสามสิบแปดเพชร
หืม ขอให้ได้ด้วยนะ เองอันนี้คือวิธีฟาร์มเพชรง่ายๆใช่ไหมเอง
ได้วิธีฟาร์มเพชรง่าย
เอ้ยถ้างี้ก็แจ๋วถ้าไม่เพิ่มนะกระโดดถีบ เอ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผู้สร้างเขามาแบนกูไม่เกี่ยวนะ ใช่ไหมตีตีบอกกูไม่เกี่ยวนะมึงทำเองนะกูไม่ได้สั่งมึงหรอก
ๆอืม
อ่ะของเราเท่าเดิมอ่ะเอง
เอ้าเอ็งเห็นเอ็งกด
เอ้ยของ อ๋อเราลืมกดเองเราลืมกด เฮ้ยของเราได้ยี่สิบนิดเดียวเอ้ย
ของเราได้สามสิบแปด
นิดเดียวแต่ก็ดีกว่า ของเอง
ของเราได้สามสิบแปด
ของเองตอนแรกมันเท่าไหร่
สามสิบแปดมั้ง
ไม่ใช่ตอนแรกอะเอง
อืม
ตอนแรกเองมีเท่าไหร่อะเพชรอะ
น่าจะ น่าจะสามสิบแปด ต่อไปก็ทำภารกิจให้
อืม
ให้แครอทให้ให้ให้แครอทที่เป็นรูปปั้นยิ้มอ่ะในในฤดูหนาว
อืม
เอ้ยมีเพื่อนเรามีเพื่อนเรามาด้วย
อันนั้นเพื่อนเองเหรอ
ไม่ผมสีชมพู
อือฮึ ไม่มีกี้ใครเข้ามามันใส่เสื้อสีเขียว
ไม่มันเป็นสีชมพูไอ้ผมสีชมพูอ่ะเราเข้ามันเข้ามาไม่ทัน
ไม่ใช่ อือฮึเมื่อกี้เราเห็นมันมีคนที่ใส่เสื้อสีเขียวเข้มเข้ามาด้วย
เออ
ไอ้
เล่นเกมกับเพื่อน
เอ้า เองของเรามันเข้าไม่ได้อะมันมันบอกว่ายกเลิกการเชื่อมต่อ เองเองกดออกก่อนเอ้ยเดี๋ยวเราจะกดออก
แล้วเราก็กดออก แล้วเราเข้าใหม่
อะไร
อืม
อืม ตีตีอ๋อนี่ไงเราเห็นตีแล้ว
แล้วนึงผมทำภารกิจก่อน
เองทำภารกิจ
ภารกิจเอาเอาแครอทไปให้ไปให้รูปปั้นขาวๆนั่น แครอท
เอ้ยเราอยากค่ะเราอยากซื้อคาร์ด เองคาร์ดแทมเปอร์มันคือคาร์ดอะไรอ่ะ
แคมเปอร์
อือฮึใช่มันคือคาร์ดอะไรอ่ะ เราลืมใส่คาร์ด
แบบไหน
คาร์ดแทน
โอ้ยเขียวไอ้เขียวมันตามเรานี่
เองอยู่ไหนเนี่ย เองอยู่ไหน
มาเจอไอ้เขียวเนี่ยเขียวมันตามเราเนี่ย
อืม ตี๋เอ็งอยู่ไหนอ่ะ
เราออกเกมเข้าใหม่ก่อนแป๊บมันมีมันมีคนหนึ่งตามเรามา
เหรอ เออเมื่อกี้เราก็เห็นแล้วมันมีคนตามเข้ามา ที่เราบอกว่ามันเป็นเสื้อสีเขียวเข้มอ่ะ อันนี้เราดูฉากที่เขาอัปเดตใหม่ เป็นฉากของลัทธิ จะดีมากเลยนะถ้าในเกมเรามีแบบนี้อะ
นะ
มีแบบแอนิเมชันอย่างเงี้ย อ๋อ อัปเดตที่มันมีโต๊ะนี่หว่า ที่ตอนนั้นยังบอกว่าใครมันสร้างอะไรวะเนี่ย เราจะดูภารกิจ เอ่อ ดูตรงนี้อ่ะมันเขียน เอ้ยไม่ใช่มันต้องกดดูภารกิจ มันจะมีสร้างยี่สิบชิ้นเครื่องใช้ต่างๆ มีเศษเหล็กมากกว่าหนึ่งร้อยชิ้นบนโต๊ะประดิษฐ์ของคุณ ปราบแมมมอส แมมมอสเหรอ ว่ากูเป็นแมมมอส
โอ้ โห
ตีเอ็งเอ็งเสร็จยังอะ เอ็งทำอะไรอยู่
ย้ายเซิร์ฟมันมีคนมันมีคนชอบตามเรา